สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับผมอั้มท่าตะโกนะครับ วันนี้ผมจะมาบอกแนวทางนะครับ แนะนำเกี่ยวกับพระกุพนมรอกโซน ผิวคราบกุนะครับ แล้วก็ผิวดินนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นออกตัวไว้ก่อนว่าพระอาจจะมีโซนอื่นด้วยนะครับ แต่โซนนี้เป็นโซนที่ดูง่าย ผมจะมาอธิบายให้ฟังนะครับ พี่ๆลองสังเกตนะครับ ตรงดินขององค์พระที่ติดเนี่ยนะครับ เป็นดินที่อยู่บนปากโอ่งนะครับ เป็นดินที่จะมีลักษณะแบบนี้ครับ จะมีเม็ดสีขาวเป็นจุดๆๆขนาดจะไม่เท่ากันนะครับ แล้วก็จะมีเม็ดสีแดงนะครับ จะเป็นสีอิฐบ้างนะครับ สีออกใสๆบ้างนะครับ แล้วก็จะเป็นสีส้มๆบ้างนะครับ เป็นลักษณะประมาณนี้พี่ แล้วก็ ส่วนสีดินนะครับ จะมีลักษณะสีออกคล้ายๆแบบนี้นะครับ ก็จะอยู่ในโทนแบบนี้นะครับ เพราะว่าเป็นดินจากจุดจุดเดียวนะครับ บางครั้งถ้าเจอดินดำไปนะครับ หรือว่าดินขาวไปนะครับ ต้องพิจารณานะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นดินก็อาจจะมี ที่เป็นดินเหนียวบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่ส่วนมากแล้วจะเป็นดินร่วนเลยนะครับ จากที่ผมได้พบเจอผมมาแนะนำแนวทาง แบบที่ผมได้พบเจอนะครับ ต่อไปนะครับ มาดูที่คราบออกไซด์คราบไขขาวนะครับที่พบเจอนะครับ ส่วนมากแล้วนะครับจะอยู่ตามซอกนะครับ อยู่ตามซอกและเป็นคราบผนึกนะครับ ผนึกเป็นสีนวลๆนะครับ สีนวลๆออกขาวๆนะครับ และเป็นผนึกคล้ายๆเหมือนน้ำผนึกนะครับ แต่แห้งนะครับ สีผิวของบริเวณตรงนั้นจะมีความมันวาวนะครับ บางทีก็เป็นแผ่น บางทีก็เป็นคล้ายๆเป็นเคลือบๆเลยนะครับผมถึงเรียกว่าเหมือนคราบหอยทาก อันเนี้ยพบเจอตั้งแต่วันแรกๆนะครับ พระตอกโค้ดก็เป็นแบบนี้ ในรูปวันเก่าๆก็เป็นแบบนี้ที่ผมเล่นมานะครับ แต่บางองค์ที่ไม่มีนะครับ ไม่ใช่ว่าจะไม่ใช่นะครับ บางองค์ที่ไม่มีก็คือพระที่ อาจจะไม่ได้ทำปฏิกิริยากับอะไรสักอย่างนะครับ ผมไม่มั่นใจว่าเป็นขี้ค้างคาวหรือว่าเป็นดินของพนมรอกนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ผิวต้องแห้งอ่ะต่อไปว่ากันด้วยเรื่องผิวนะครับ ผิวขององค์พระนะครับ ของพระโซนนี้นะครับ ก็บางคนก็เรียกว่าออกไซด์บางคนก็เรียกคราบขี้เบ้าแต่นะครับ ผิวที่เกิดขึ้นนะครับ เป็นผิวที่เกิดจากการเขาเรียกว่าปฏิกิริยาของอากาศนะครับ แล้วก็โลหะทำปฏิกิริยากันซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่านะครับ เมื่อก่อนก็จะกลายเป็นสีส้มก่อน สีส้มสีเขียว สีเขียวออกส้มๆนะครับ แล้วก็จะกลายเป็นสีน้ำตาล และสุดท้ายก็เป็นสีดำซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่านะครับ แต่จะเป็นผิวบางๆนะครับ มองไปนี่ติดแน่นมากนะครับ มองไปนี่ติดแน่นมาก และสีเนี่ยบางๆจะสามารถมองทะลุนะครับ มองทะลุเข้าไปเห็นเนื้อได้ นะครับ พระหลายๆองค์จึงมองไม่ใช่สีดำปีถ้าเราส่องลงไปนะครับ จะเป็นสีน้ำตาลนะครับ สีน้ำตาลอมไปทางทองด้วยซ้ำนะครับ แล้วแต่โลหะณบริเวณนั้น แต่ทั้งหมดนี้ไม่เป็นสูตรตายตัว แต่ส่วนมากแล้วผมเจอแบบนี้ ลองสังเกตว่าผมจะพูดปลายเปิดเพื่อไม่ให้มันหาว่ามา จำกัดเฉพาะจุด แต่ที่ผมเล่นลักษณะแบบนี้ครับผม ส่วนเรื่องพิมพ์ทรงแล้วก็หุ่นนะครับ หน้าตานะครับ หน้าตาก็จะไม่มีสูตรตายตัว แต่ของแท้มันเขาก็จะมีหน้าของเขานะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยต้องมีของแท้ของจริงขนาดจริงไว้ดูครับพี่ๆนะครับ เรื่องนี้ละเอียดอ่อนมากเลยนะครับ ถ้าเราดูพิมพ์อย่างเดียวนะครับ ไม่ดูอย่างอื่นเลยก็ไม่ได้ แต่ถ้าเราไม่ดูพิมพ์เลยก็ไม่ได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับ ว่าเรา มีประสบการณ์หรือว่ามีของแท้หรือเปล่านะครับ แต่ถ้าเราไม่มีของแท้ดูเลยนะครับ เราจะเกิดถกเถียงและไปดูตามใน YouTube การดูพระหล่อ ก็จะเกิดการ จินตนาการตามนะครับ แต่
เพราะว่าคนที่เขาเลียนแบบเขาก็เลียนแบบการหล่อโบราณครับ มีตะเข็บมีตะไบมีอะไรที่เหมือนรูปหล่อโบราณอยู่แล้วครับ
บางทีนะผมบอกเลยนะ การจินตนาการนะมันไม่ถูกต้องนะครับ จินตนาการตามเนี่ยถ้ามันเกิดการผิดพลาดเนี่ยจบเลย เพราะฉะนั้นนะครับ อย่างที่ผมบอกว่าควรที่จะเลือกพระที่ดูง่ายชัดเจนนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นสุดท้ายเลยแล้วแต่พี่ๆจะเล่นหานะครับ อันนี้เอามาให้ดูแค่หน้าครับ ส่วนร่องรอยตะไบเดี๋ยวค่อยว่ากันวันหลังครับ